ก็วันนี้เราจะมาคุยกันในเขาเรียกว่ารายการชื่อว่า BS Tip นะครับเพื่อแนะนำเคล็ดลับความรู้กันทางด้านการลงทุนแบบง่ายๆสำหรับนักลงทุน
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ROE และ ROA ใช่ไหมคุณแพท
อ่ะเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ
ใช่
ROE ROA เพื่ออะไรเพื่อจะดูว่า กำไรของบริษัทเนี่ยเทียบกับ สินทรัพย์นะครับมัน คือสินทรัพย์ของบริษัทเนี่ยสร้างกำไรได้เท่าไหร่นะครับกับเทียบกับเงินที่เจ้าของเงินไปลงทุนเนี่ยสร้าง
ใช่
กำไรออกมาเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้ถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างครับคุณเอส
อ่ะแต่ก่อนอื่นนะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับในเขาเรียกว่าบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือหุ้นเนี่ยที่รู้จักกันจะต้องมีการส่งงบการเงินเราเรียกว่างบดุลกับงบกำไรขาดทุนใช่ไหมคุณแพท
ครับถูกต้องครับ
ทางงบดุลเนี่ยส่วนประกอบนะผมว่าเอาแบบง่ายที่สุดนะครับจริงๆมันมีค่าค่อนข้างเยอะแต่ส่วนประกอบหลักๆเลยเนี่ยมันก็จะบอกว่าสินทรัพย์เนี่ย มีส่วนผู้ถือหุ้นหรือหนี้สินเนี่ยเท่าไหร่สองอันเนี้ยบวกกันก็จะกลายเป็นสินทรัพย์ของบริษัท
อืม ครับ
นะครับถ้าสินทรัพย์เยอะๆเนี่ยดีไหมคุณแพท
ก็แล้วแต่ว่าสินทรัพย์นั้นน่ะมันจะสามารถสร้างเป็นกำไรเท่าไหร่ไงนะครับ
ใช่
อ่า
แล้วก็กำไรขาดทุนก็จะเป็นตัวบอกว่ารายได้รวมเนี่ยลบค่าใช้จ่ายของบริษัทแล้วเนี่ย กำไรหรือขาดทุนใช่ไหมเราก็จะเรียกว่า net profit นะครับ
อ่าถูกต้องนะครับ
เมื่อเอางบ2อันนี้มาบวกกันเราก็จะได้ค่า ROE เมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับความหมายของ ROE เนี่ยเขาเรียกว่าย่อมาจากคำว่า Return on Equity นะครับผลตอบแทนจากอัตราส่วนของผู้ถือหุ้น อย่างคุณแพทเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเอาเงินไปเขาเรียกว่าไปลงทุนใช่ไหมไปร่วมทุนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณแพทต้องการผลตอบแทนเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่
ก็ ถ้าพูดง่ายๆในบริษัทในตลาดเนี่ยที่เติบโตเนี่ยเราก็อยากได้ประมาณสัก 15%นะครับนั่นหมายความว่าสมมุติเราลงทุน100บาทคุณเน็ตนะครับเราอยากได้
ครับ
return กลับมาเนี่ยอย่างน้อยต่อปีเนี่ยประมาณ15บาท นะครับ
อ่า
นั่นเท่ากับ ROE พูดง่ายๆ ROE ก็คือ 15%นั่นเองถูกไหม
ใช่นะครับ
นะครับ
ถ้ายกตัวอย่างถ้าเกิดเราไปเจองบนะของแต่ละบริษัทนะครับก็บอกมาเลยว่าส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยเท่าไหร่นั่นก็คือตัว E ของเรานั่นเองใช่ไหมคุณแพทเอามาแทนตัวข้างล่าง
ใช่ใช่
ส่วนที่เหลือก็ดูว่ากำไรเนี่ยหรือกำไรต่อหุ้นเนี่ยหรือกำไรโดยรวมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ จับมาหารกันออกมาเป็นค่า
อ่า แต่ถ้าเกิด เราโชคดีเนอะบางทีเราจะไปเจอหุ้นที่เติบโตเยอะๆนะครับซึ่งหุ้นพวกแบบเนี้ยพอถ้าเกิดเราสามารถซื้อตอนถูกๆนะแล้วทนถือไว้มันได้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็น super stock นะครับเรามายกตัวอย่างให้ดูไหมคุณเน็ตหุ้นที่
มีตัวอย่างด้วย
อ่าที่เราใช้ลองใช้โปรแกรมของเราสิว่าเวลาสแกนตัวดูยังไง
ใช่
ROE
ครับถ้าเป็นลูกค้าของทรัพย์บัวหลวงนะครับสิ่งที่คุณสามารถใช้งานได้เลยนะก็คือล็อกอินเข้ามาที่ระบบนะครับแนะนำให้ไปเมนู Stock Signal แบบนี้
ครับ
สามารถเปิดผ่านมือถือก็ได้นะครับบนสตรีมมิ่งก็ได้มีโลโก้ดอกบัวอยู่ก็ไปคลิกดูได้เหมือนกันมีคำว่า Stock Signal กดไปที่ Summary ครับตรงนี้ ผมไปเจอบริษัทหนึ่งเนี่ย ROE สูงมากคุณแพท
ครับ
ปึ้ง คอมเซเว่น รู้จักไหมนี่ช่วงนี้เนี่ย เขาร้อนแรง
บริษัทนี้เข้ามาในตลาดแค่ประมาณสักประมาณ6ปีมั้งนะครับจากราคาหุ้น5บาทขึ้นมาน่าจะสักเกือบ70บาทณปัจจุบัน
70บาทเอาในไฮนี่คือ70นะครับ
นะครับ 10กว่าเด้งในไม่ถึงนะในเวลาประมาณ5ปีเนาะ10กว่าเด้งนะครับ
ใครได้ถือไว้นี่ผมว่าร่ำรวยนะ
ใช่อันเนี้ยถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยเคล็ดลับของบริษัทเนี่ยก็คือมี ROE ที่สูงอย่างต่อเนื่อง
นี่ ตรงนี้เนี่ย ROE นี่ที่สูงต่อเนื่อง
ครับ
ดูบรรทัดนี้เลยนะครับในอดีตนะบริษัทคอมเซเว่นนะครับ ROE เนี่ย 28% เยอะไหมคุณแพทก็เยอะอยู่นะ
28ก็นับว่าเยอะแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าประมาณ15นี่ก็รับได้แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
นะครับเพราะเราจ่ายไป100บาทเนี่ยนะครับเราก็หวังปีหนึ่งสัก 15% นะถ้าเราเท่า100บาทไปฝากธนาคารเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันได้ไม่ถึง 1% ถูกไหม
ใช่
นะครับแต่ถ้าเกิดเราเสี่ยงเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยเราก็จะหวังอย่างน้อย 10% ขึ้นไปอ่ะ 10-15% นะครับแต่บริษัทนี้ถ้าเราเห็นแบบพวกแบบเนี้ยก็จะ อาจจะบริษัทนั้นอาจจะกลายเป็น super stock ถ้ามันเติบโตขนาดนี้นะอย่างคอมเซเว่นเนี่ยนะครับ
เอานี่ล่าสุด ROE ของเขา 61%
อ่า
นี่น่าสนใจนะเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าเติบโตค่อนข้างสูงแหละเพราะฉะนั้นราคาของหุ้นก็จะเติบโตตาม ROE ใช่ไหมคุณแพท
ใช่แต่ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าก็ราคาค่อนข้างสูงแล้วไม่ได้เชียร์ให้ซื้อนะปัจจุบันนะแต่เพียงแต่ว่าเราเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าคุณเห็นตั้งแต่บริษัทยังราคาไม่แพงเนี่ยโอกาสที่เราจะทำกำไรเป็นหุ้นหลายๆเด้งเนี่ยมันก็มีใช่ไหม
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดู ROE แล้วอย่างเมื่อกี้นี่เป็นบวกยิ่งดียิ่งสูงยิ่งดีมี ROE ติดลบไหมคุณแพท
มีครับถ้าบริษัทขาดทุนนี่ ROE ก็ สามารถติดลบได้นะครับ
นะครับเพราะว่ามาจากคำว่ากำไรใช่ไหมถ้ามันไม่มีกำไรมันก็คือขาดทุนนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นดูไว้ว่าบริษัทตัวไหนนี่เริ่มเติบโตน่าสนใจผมพาไปดูอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะก่อนที่เราจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบเต็มๆเลยคุณแพท ถ้าดู ROE แล้วต้องดู ROA ไหม
ROA เนี่ยก็เป็นเทียบกับว่าสินทรัพย์ของบริษัทเมื่อกี้ที่คุณเนทบอกสินทรัพย์ถ้าบริษัทมีสินทรัพย์เนี่ยเยอะๆดีไหมนะครับมันขึ้นอยู่ว่าสินทรัพย์นั้นน่ะสร้างผลกำไรเนี่ยเท่าไหร่จากสินทรัพย์ก็คำนวณเหมือนกันนะครับเอากำไรสุทธิ นะครับมาเทียบกับสินทรัพย์ของบริษัทนะครับเราก็จะรู้ว่าทุกๆ100บาทเนี่ยที่เป็นสินทรัพย์เนี่ยนะครับมันสามารถสร้างเป็นรายได้ให้เราได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่บาทนั่นเองถูกไหม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วนนะครับ
นะครับ
ROA ก็คือกำไรสุทธิหารสินทรัพย์รวมนี่ก็คือจากเดิมที่มีส่วนผู้ถือหุ้นอย่างเดียวก็จะรวมหนี้สินเข้าไปด้วย คือบางบริษัทเนี่ยเขาอาจจะเอาหนี้สินไปสร้างเขาเรียกว่าผลตอบแทนเพิ่มเติมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเอามารวมกันก็จะเป็นผลตอบแทนจากสินทรัพย์นั่นเองนะครับซึ่งโดยปกติมันก็จะลดน้อยต่ำกว่า
ครับ จะต่ำกว่า ROE นะครับ
ROE นะครับ ROE นี่คือส่วนผู้ถือหุ้นแน่ๆนะครับแต่อันนี้รวมหนี้เข้าไปด้วยนะครับ ROA เป็นบวกก็แสดงว่าสามารถทำกำไรได้ ติดลบก็คือขาดทุนเหมือนกัน
ครับ
ยิ่งสูงก็ยิ่งดีอ่ะคุณแพท อย่างเมื่อกี้นี่เราดูคอมเซเว่นและ ROE 60 กว่าเปอร์เซ็นต์
ดู ROA บ้าง
แต่ ถ้ารวมหนี้เข้าไปด้วยนี่ มันลดลงเกือบครึ่งเลยนะคุณแพท
อ่าใช่ใช่
อ่ะ
แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะนะครับ
ความหมายของมัน แต่ก็ยังสูงอยู่นะครับ
เกิน 10%ก็ถือว่ารับได้แล้วนะในส่วนของ ROA
ใช่ครับ ถ้าแบบนี้ความหมายคืออะไร ROE สูงจังเลย แต่ทำไม ROA ต่ำจัง แสดงว่ามีหนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะ ถูกไหม
ครับ
มันก็เลยให้อัตราผลตอบแทนตัวนี้ต่ำลงนะครับ ต้องดูว่าเขาก่อหนี้แล้วเนี่ยสามารถขยับขยายธุรกิจได้หรือเปล่า จะสร้างเป็น return ได้หรือเปล่าในอนาคตนี่คือสิ่งที่เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมต่อนะครับ
ครับ
ถ้าอยากจะสกรีนทำยังไงคุณแพท
ก็ใช้ TradeMaster เลยคุณเน็ตลองกดให้ดูซิแบบช้าๆนิดนึงนะครับ
นะครับ
คนได้ตามได้ทัน
อันดับแรกนะครับผมแนะนำนะใน Stock Signal นะครับ สามารถสกรีนได้เหมือนกันนะ คลิกเข้าไปที่ Fundamental แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกนี่ ROE คุณแพท
ครับ
เอาเท่าไหร่นะ 10 หรือ 15
เอา15แล้วกัน
15 ใส่ลงไป
15 นะครับ สแกนได้เลย
เอา ROA ด้วยใส่ลงไปอีก
เอา 10 อ่ะ
ROA ต้องน้อยหน่อยเนาะสัก 10
อ่ะ 10อ่ะครับ
อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะดูว่าเอ้ยเงื่อนไขทั้งหมดนะ PEG แบบนี้ PE ถูกหน่อย PBV 0.4 เอง แล้วก็ ROA ROE 15 ถ้า 15% ขึ้นไป ROA 10 10% ขึ้นไป สกรีนออกมาเหลือหุ้นแค่นี้เอง
อืมอืม
แล้วเราก็ไปเลือกรายตัวดูใช่ไหมคุณแพทว่าตัวไหนน่าสนใจนะครับ
ครับ ใช่ใช่เป็นการสแกนเบื้องต้นเพื่อหาหุ้นที่เราสนใจเนาะมีการ คุ้มเงิน ในการลงทุนนะครับ
ใช่ แล้วถ้าเกิดอยากสกรีนบน TradeMaster นะครับ สามารถสกรีนได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่เมนู Strategy แบบนี้ เลือก Strategy Builder ขึ้นมา นี่ครับ แล้วก็คุณแพทอยากสกรีนทั้ง ROA ROE นะ ผมใส่ให้เลยนะ ทั้งคู่เลย ROE เอา 15 ท่า 15%
ครับ
ROA 10% เหมือนกันอย่างนี้ครับ เอาคุณแพทตอนนี้มันอยู่ในแค่เซ็ตร้อยมาเลยมีแค่3ตัว
อาจจะเอาเซตเลยนะครับเพื่อได้หาทั้งตลาดเลย
ถ้าเอาให้หาทั้งตลาดก็ double click ตรงนี้เลยครับคอมมาเซตแบบนี้ขึ้นมา เลือกเปลี่ยนจากเซตร้อยเป็นเซตอย่างนี้ครับ ปึ้ง
อ่า
มีอยู่109ตัว
คราวนี้เราก็มาสแกนหาแล้วว่าใน109ตัวเนี่ยเราชอบตัวไหนนะครับคือเราก็ดูในเชิงที่ลึกขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการสแกนเบื้องต้นเนาะหลายคนถามว่าหาหุ้นยังไงก็นี่แหละการหาหุ้นก็เราสแกนเบื้องต้นออกมาก่อนนะครับแล้วก็ทำการเข้าไปดูรายละเอียดว่าตัวไหนเราชอบจริงๆนะครับ
ครับ ไปทำการบ้านแต่ละตัวทีหลังนะครับ แล้วก็สามารถซ้อนได้ด้วยนะ
ใช่
โอ้นี่ AS ROE 91 เท่าเนี่ยไอ้ 91% เนี่ย คอมเซเว่นก็อยู่ต้นๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเสร็จจากนี้ก็ไปเริ่มทำการบ้านแล้ว ก็คือร่อนขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายของ ROE กับ ROA นี่ก็ สามารถให้ทุกท่านเนี่ยไปเขาเรียกว่าทำความเข้าใจแล้วก็แปลงความหมายออกมาใช่ไหมคุณแพท
ใช่ คือสรุปง่ายๆนะคร่าวๆก็คือว่าถ้าเราเห็นหุ้นตัวไหนเนี่ยเรามาดูก่อนว่า ROE ROA เนี่ยสมมติมีเพื่อนแนะนำมาเนี่ยเราก็ดูซิว่ามันสูงไหมยิ่งสูงคือยิ่งดี นะครับทั้งสองค่าเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เอาแค่ 2 ค่า ROE ROA มาฝากทุกท่านก่อน ใครสนใจก็อย่าลืมติดตาม YouTube ของพวกเราใช่ไหมคุณแพท ว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะเอา
ครับผม
indicator ตัวไหนมาอธิบายให้ท่านฟัง
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่
Follow Facebook Twitter Subscribe YouTube หรือ Scan Me แล้วพบกันนะครับ